หวงยิ่งกว่าทองพระเอกคนไหนก็ไม่ได้โดนปาก จ้างแพงแค่ไหนก็ไม่รับ ห้านางเอกหวงจูบ เล่นมาจุดๆๆเรื่องเก็บปากสีชมพูไว้ให้แค่แฟนตัวจริง เชื่อว่าทุกคนคงคุ้นเคยกับฉากโคมไฟกันดี เพราะถ้าหากเห็นฉากนี้ในละครทีไรจะต้องรู้ว่าเรื่องราวจะต้องดำเนินต่อไปอย่างไร แต่หากจะพูดถึงเหล่านางเอก หากพูดบรรดาซุปตาตัวแม่ของไทย หลายคนคงคิดออก หลายคนที่ตีบทแตกทุกเรื่อง แถมมีชื่อเสียงอย่างมาก แต่ใครเล่าจะรู้ว่าเหล่าตัวแม่ของเมืองไทยนี่เอง มีกฎเหล็กข้อห้ามเด็ดขาดในการรับละครแต่ละเรื่องที่แตกต่างกันไป แต่เมื่อรู้ถึงกฎเหล็กและเหตุผลนั้นๆ จึงต้องถึงกับขมวดคิ้ว และตั้งข้อสงสัยไปตามๆกันว่าจะทำได้จริงหรือ เริ่มที่คนแรกขวัญ อุษามณี เริ่มเข้าสู่เส้นทางบันเทิงตั้งแต่อายุ สาม ขวบ จากงานเดินแบบและเล่นละคร สาวขวัญก็เป็นซุปตาอีกคนหนึ่งค่ะ ที่มีลิมิตและกฎเหล็กของเธอเหมือนกัน นั่นคือไม่รับเล่นจูบจริง โดยสาวขวัญมีลิมิตได้แค่จูบแก้มจูบหน้าผาก แต่ไม่ใช่จูบที่ปากค่ะ สาวขวัญบอกว่าคิดว่าตัวเองอยู่ในสังคมไทยและเกรงใจพ่อแม่ คนที่สอง สาวนุ่น วรนุช เป็นนักแสดงสาวที่เริ่มเข้าวงการบันเทิงด้วยการแสดงละคร สาวนุ่นคร่ำหวอดในวงการบันเทิงมาแล้วร่วม ยี่สิบเอ็ด ปี แน่นอนค่ะว่าเธอรับเล่นละครมาแล้วมากมายทีเดียว แต่เชื่อหรือไม่คะว่าเธอเล่นละครแบบจูบจริงเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นกับพระเอกหนุ่มพอล-ภัทรพล ในช่วงหลังแต่งงานกับต๊อดปิติก็ยิ่งเกรงใจและเลือกรับงานมากขึ้นนั่นหมายถึงการมีกฎเหล็กไม่รับเล่นละครจูบจริง คนที่สาม แอฟ ทักษอร นางเอกสาวหน้าหวานปานน้ำผึ้ง และมีกิริยามารยาทเรียบร้อยงดงาม สวยทั้งภายในภายนอก สาวแอฟนั้นมีรูปแบบการใช้ชีวิตอยู่ในกรอบ และมีวินัยมาตั้งแต่เด็ก และถึงแม้ว่าสาวแอฟจะไม่เคยออกมาประกาศว่าไม่เล่นฉากเลิฟซีนก็ตาม แต่เธอก็ไม่เคยเล่นเลิฟซีน และไม่เคยจูบจริง ไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องไหนๆ คนที่สี่ เชอรี่เข็มอัปสร สาวสวยคนนี้สืบเชื้อสายมาจากเจ้านายฝั่งเหนือโดยตรง และสาวเชอรี่ก็มีกฎเหล็กของการรับงานแสดงเช่นกันค่ะ คือถ้ามีเลิฟซีน เธอก็จะไม่รับเล่นเรื่องนั้น โดยเธอตั้งเป้ารับละครปีละแค่หนึ่งคนสุดท้าย นางเอกสาวมิ้นท์ชลิดา ก็อย่างที่ทุกคนว่าเคยเล่นมาก่อนหน้านี้ก็จูบจริงค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่บทละครตามที่ผู้กำกับหรือผู้จัดอยากได้มากกว่า ก็อยากให้เปิดใจค่ะ แล้วรอเรื่องหน้าหรือเรื่องอื่นๆ หากย้อนกลับไปดูเรื่องเก่าๆ ก่อนที่จะได้ถ่ายอยากดูเลิฟซีนจริงๆ มิ้นท์อาจจะไม่ได้รับบทที่โตแบบจูบอะไรแบบนั้น ซึ่งก็เข้าใจว่าหลายๆคนคงอยากที่จะเห็นเราในบทบาทใหม่ๆ ตัวเราเองก็อยากลองค่ะ แต่แม้ซุปตาเหล่านี้จะไม่เคยรับบทจูบจริง หรือบทแซบถึงขิงสักครั้ง แต่พวกเธอก็สามารถสร้างชื่อเสียงด้วยตัวเองจนโด่งดังมาเป็นแถวหน้าของประเทศได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ต้องขอนับถือในฝีมือและความสามารถของพวกเธอเลยจริงๆ ที่สามารถรักษากฎเหล็กของตัวเองได้มาโดยตลอด